สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเนาะลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาชุดสรุปนะคะ ของงวดประจำวันที่สี่นะคะ เดือนเจ็ด ปีหกแปดเนาะเอาเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ รวมทุกสูตรนะคะ ที่ไม่ได้ลงนะคะ ที่ไม่ได้ลงจะเป็นบนหรือล่างก็ดีนะคะ ล่างของเราช่วงนี้ปังนะคะ ทุกคนแต่ว่า ก็จับคู่เอานะคะ จับคู่กันเอานะคะงวดก่อนนี้เข้าสองสองแล้วก็หก หกศูนย์นะคะ น่าจะเป็นตัวกลับเนาะ เอานี่นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ อันนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่สอบถามมานะคะ ว่าทำไมคลิปถึงดูไม่ได้นะคะ ทำไมถึงดูไม่ได้ไม่เป็นสมาชิกดูได้ไหมดูได้ค่ะ แต่ว่าแอดจะปล่อยช้านะคะ ถึงเวลาแอดก็ปล่อยปกติเลยค่ะ เราก็ทำแนวทางไว้ปล่อยปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าแล้วเอ่อเอ่อ YouTube เขาก็เหมือนเขารู้เนาะ เหมือนเขารู้นะคะเขาก็ให้เอาไปพักไว้ในของเขานะคะ ไปไว้ค้างไว้ในของเขาคลิปวิดีโอค่ะ เวลาเราจะปล่อยเราก็ได้ปล่อยเลยนะคะ เน็ตตรงเน็ตตายก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ปล่อยได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาโหลดใหม่นะคะ นี่นะคะสำหรับอันนี้นะคะ แต่ใครที่อยากรับชมรับฟังแนวทางก่อนใครนะคะ ก็ไปสมัครกับ YouTube ได้นะคะ อันนี้คือแอดปล่อยปกตินะคะ ปล่อยปกติเลยนะคะ ปล่อยให้รับชมรับฟังตามปกตินะคะ เอาบ่ปล่อยให้ เอฟ ซี เบิ่งสิปล่อยให้ไผเบิ่งเฮ้ย <laughs> เก็บไว้เบิ่งผู้เดียวบ่ค่ะโอ้ยถ้าเก็บไว้เบิ่งผู้เดียวผู้ใดสิมาโสนำแอดค่ะ ใครจะไหมนี่กับแอดนะคะ โอ้ย วันพระนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปนะคะพรุ่งนี้ อ่า จะจุดธูปใหม่แล้วนะคะ ทุกคน จะจุดธูปใหม่แล้วนะคะเอามาดูกันนะคะ โอ้ย อันนี้แอดก็เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นดูก่อนนะคะ เอฟ ซี โอ้ย มี เอฟ ซี ติดตามอยู่นะคะ สูตรนี้นะคะ แอดไม่รู้ว่าเอาไปใช้ยังไงนะคะ แอดไม่รู้ว่า เอฟ ซี เอาไปใช้ยังไงนะคะ แต่ว่ามันหลุดนะคะโอ้แอดก็เลยไม่ได้ลงนะคะแล้วแล้วก็ เอฟ ซี ถามนะอ้าวขอพื้นที่เล็กๆนะคะ ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งซะก่อนนะคะ เด่นบนสามตัวนะคะ มันไม่ค่อยเข้านะคะ แอดก็ไม่ค่อยได้ลงนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็คอมเมนต์ถามกันเนาะ แอดก็เลยอ้าให้เพิ่นดูก่อนงวดนี้ได้สี่ห้าหกนะคะ งวดนี้ได้สี่ห้าหกนะคะ มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ เอาเผื่อเพิ่นมักเนาะแอดไม่รู้ว่าเอาไปยังไงนะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่เข้าเพิ่นคือมักเคย เอาลองดูค่ะ ลองดูเด้อสี่ห้าหกนะคะ ขอพื้นที่เล็กๆให้ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย อ่ะสี่ห้าหกนะคะ เพราะว่างวดก่อนนี่แอดก็มัวแต่ไปกินข้าวกินน้ำนะคะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ฮู้เพิ่นได้อยู่บ่บุ เอาลองดูเด้อจ้ะเผื่อเพิ่นเอาไปบวกกับสูตรเพิ่นเนาะเอาไปนับเพิ่มบ่จ้ะหรือเอาไปยังไงก็ลองดูเด้อจ้ะเอานี่นะคะแอดก็บ่ฮู้เพิ่นเอาไปเฮ็ดแนวใด <laughs> เพราะว่าแอดก็หลายสูตรเหลือเกินนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นสถิตินะคะ สถิติเลยนะคะ สถิติวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นี่โอ้หลักร้อยนะคะ เดินดีนี่เป็น สี่เป็นห้าเป็นหนึ่งเป็นเป็นเป็นเจ็ดค่ะเจ็ดเดินดีมากเลยนะคะ หลักร้อยวันศุกร์นะคะเจ็ดนะคะสี่นะคะห้านะคะ ป้าตายบน ศูนย์นะคะทุกคน หนึ่งสองที่ยังไม่เดินก็คือสามแปดเก้านะคะสามแปดเก้านี่หลักร้อยยังไม่เดินนะคะ วันศุกร์นะคะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ดูด้วยตาเปล่าเลยนะคะ เราจะเห็นเลยนะคะหนึ่งสี่เดินนะคะนี่หนึ่งสี่เดินได้นี่ห้านะคะหกเจ็ดโอ้ยแมนเมดตัวนี้เอามีตัวไหนยังไม่เดินยังไม่มีนะคะ แต่ว่าสามอ่อนกำลังนะคะสามอ่อนกำลังมากแต่อาจจะมาก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนจะเลขสูงหน่อยนะคะ วันวันศุกร์ถูกต้องใช่ไหมเอาเหมือนมันจะเลขสูงหน่อยนะคะ ก็ประกบกันก็ก็ไม่สูงมากก็อยู่ระดับกลางๆเนาะ อยู่ระดับเอ่อสี่ห้าหกโอ้ยเจว่าสี่ห้านี่โอ้ยเขาคักๆว่ะ โอ้สี่ห้าเฮาเขาแล้วสูตรดั้งเดิมเฮา สายรูดนะคะ ได้แปดเด้งแน่ๆเลยนะคะสำหรับสายรูดนะคะโอ้แปดเด้งคักๆแล้วเสื้อแอดแอดเลี่ยนมากค่ะ ว้ายบ่แม่นสิได้แปดเด้งพุ่นบ่พวกเจ้าสี่ห้านะคะ แต่งวดล่าสุดมันโอ้มันก็ต้องดึงเจ็ดลงมาเนาะทุกคนเนาะเขามีดับจงดับเจ็ดอยู่ <laughs> ตายแล้ว เป็นแต่ดับอยู่บัวระวังเด้อค่ะดับนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมจะไปต่อได้ไหมอาจจะสี่เด้งห้าเด้งก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะ พอได้เดินแล้วขอให้เดินยาวนะคะสี่ห้าค่ะสี่ห้านะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมสายวิ่งสายลูดนะคะ ให้ไปที่สี่ห้านะคะสี่ห้า ให้ไปที่สี่ห้านะคะนี่นะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองมารอดูหลักร้อยเราหลักร้อยก็สวยสวยนะคะ โอ้หลักร้อยงวดก่อนนะคะ ถ้าแอดไม่เอาของหลานไปตัดก็คงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าแต้มเราไม่ได้เนาะถ้าแอดไม่ไม่ตัดสินใจเอาศูนย์งวดก่อนนี่ไม่ได้ไม่ได้โต๊ดนะคะ เพราะว่าแต้มแต้มเราหลุดนะคะ แต้มบนเราไม่มีหกนะคะ มันจะเป็นหกไม่ได้นะคะ มันจะเป็นหกไปไม่ได้ทันทีเลยนะคะ เราก็จะไม่ได้โต๊ดกันนะคะ งวดก่อนนี่ถ้า งวดก่อนนี่เนาะ เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ ทุกคนสูตรดั้งเดิมนะคะ อันนี้ชุดสรุปเราจะไปช้าหน่อยนะคะ ไปช้าหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าบางท่านทำงานเนาะบางท่านก็จดไม่ทันนะคะ ไม่ว่ากันค่ะ ค่อยๆไปนะคะเอามาดูกันเลยนะคะนี่นะคะ ดับนะคะ ดับของเรานะคะ หลักหน่วยงวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะ หลุดแล้วนะคะโอ้โหเป็นเป็นเป็นสูตรที่แอดชอบมากเลยนะคะ หลักหน่วยนะคะ แต่ว่าสูตรโอ้สูตรเก่าคือเหนียวเถอะ นึกว่าสูตรใหม่จะไม่หลุดนะคะ หลุดแล้วนะคะ หลุดแล้วสูตรใหม่ของเราหลุดค่ะ เอ่อ ให้ไปที่สองหนึ่งนะคะสองหนึ่งเดี๋ยวเรามีสถิติให้ดูนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะนะคะ เดี๋ยวให้ดูดับก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ หลักสิบนี่แอดไม่ค่อยชอบเลยนะคะ ดับมันแอดรู้สึกว่ามันมันน่ากลัว <laughs> ดับหลักสิบ เอาดับหกนะคะ ให้ไปที่ดับหกค่ะทุกคน ให้ไปที่หกนะคะ เอามาดูดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยนี่ก็น่ากลัวซะเหลือเกินนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ เอาลองดูเด้อ ดับหลักร้อยของเรานะคะ ให้ไปที่แปดสี่ค่ะ แปดสี่เลยนะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ ซึ่งนะคะสี่เดินตั้งหลายตัว สี่หลักร้อยนะคะ เดินตั้งหลายตัวแต่ว่าแปดนี่ยังไม่มานะคะ หลักร้อยตามสถิตินะคะ ตามสถิติแล้วแปดยังไม่มาหลักร้อยนะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ แต่ว่าสี่นี่มาสองครั้งแล้วนะคะวายดับอยู่บ่เนาะเอาให้อยู่เด้อลูกเด้อ ดับอันนี้สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่เริ่มทยอยหลุดกันแล้วหรือเปล่านะคะวายเป็นตะยานเนาะเอาแต่ถ้ามีตัวที่แบบว่าตัวเด่นนะคะกับอัดโหลดค่ะ ถ้าชอบก็จัดเลยนะคะ ส่วนสูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานยังไม่มาเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มาเนาะยังไม่มาเดี๋ยวถ้ามาแอดรีบแอดรีบลงให้นะคะ แต่ถ้าแอดคิดว่าก็คงจะมาพร้อมฮานอยนะคะ ประมาณตีสามผลเบิ่งเบิ่งส่ง ก็ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลงให้ดูเรื่อยๆ ก็เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ อันนี้ก็แปดหกนะคะแปดหกนะคะ ทุกคน ดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบเรายังจึ้งอยู่นะคะ ดับหลักสิบขอให้เอาอยู่นะคะ เอาอยู่อาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะแปดนะคะ ยังอยู่ที่ดับแปดนะคะ สิบล่างดับแปดกับหกค่ะ สูตรแอดกับสูตร เอส ซี นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เพราะว่าเราไอ้นี่นะคะ เรามีรวมดับอยู่นะคะ เรามีรวมดับค่ะ ทุกคนเรามีรวมดับนะคะ โอ้ยสี่ห้าอาจารย์ปัญญาน่าลุ้นแล้วนี่แอดก็ชนสี่ห้าอาจารย์ปัญญาเข้าแล้วเนี่ยเลยค่ะ สายลูดนะคะสี่หาเนาะ โอ้สี่ห้านะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ บนล่างนะคะ อาจารย์ฟันสี่นะคะ เด่นอาจารย์ปัญญานะคะสี่ห้านะคะ ฟันสี่นะคะ ทุกคนสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะคะห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะคะ เน้นนะคะสี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะ อาจารย์เน้นที่สี่แปด สี่เก้านะคะ แต่ว่าตัววินนี้เป็นแอดทำเองนะคะ วินนี้เป็นแอดทำให้เองนะคะอะลองดูนะคะเก้าจะมาแล้วหรือยังนะคะเก้ามันหายไปนานจริงๆนะคะเก้านี่โอ้สิบสองงวดนะคะแอดนับแล้วนะคะสิบสองงวดค่ะ ทุกคนที่ห่างหายไปนะคะ สำหรับไอ้นี้นะคะ สิบสองงวดเลยนะคะสิบสองงวดที่หายไปนะคะเอ่อ เก้านะคะสิบสองงวดแล้วไม่รู้จะมางวดที่เท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นเหมือนสามหรือเปล่านะคะอาแคปเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญา อาจารย์เน้นให้นะคะ อาจารย์เน้นให้สุดๆตำลาวเลยนะคะ วันที่สี่นะคะ วันที่สี่มันก็จะออกเลขวันที่บ่ค่ะ วันที่สี่มันก็จะออกเลขวันที่เลยบ่ค่ะอ่ะลองดูเด้อค่ะ ลองดูเราจะมีเด่นมีดับให้ด้วยนะคะ มีสองตัวบนนะคะสองตัวบนแล้วก็ สองตัวล่างนะคะ ชุดแอดจะมีแยกชุดมีเม็ดเดียวด้วยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยกับสูตรตารางของเราตารางก็จึ้งมากนะคะ ตารางนี่ปังมากเลยนะคะ แตกนะคะ ตารางนี่แตกเอ่อหกตัวนะคะ งวดก่อนนี่ตารางแตกหกตัวนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ นี่งวดนี้ให้แบบนี้นะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะ เลขนะคะ สูตรตารางวันศุกร์นะคะ สูตรตารางวันศุกร์เนาะเลขกำลังวันนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ งวดก่อนแตกหกตัวนะคะหนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์หกนะคะ มาดูนะคะ สูตรตารางของเรา ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ ให้ไปที่ศูนย์สี่เจ็ดสามหนึ่งห้าหกสองค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดสามหนึ่งห้าหกสองค่ะทุกคน อ้าวนี่นะคะ ครบแล้วนะคะ ใครที่ว่ามันเยอะนะคะ ไปตัดออกได้เลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ชอบตัวไหนนะคะ แต่อย่าตัดเด้อ อย่าตัดศูนย์หนึ่งสองสามข่อยทิมเด้ มาแท้ละค่ะศูนย์หนึ่งสองสามข่อยประกบก็สี่หาไปเลย เลขต่ำบ่ค่ะ มีใครได้เลขสูงไหมเนาะนะคะ เอาก็มีห้ามีไอ้นี่แล้วนะคะ เม็ดเดียวของเราให้ห้านะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าว่ามันสิมาคู่กันอยู่บ่ห้าสี่นะคะ มันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ เป็นเลขพี่น้องเนาะอ่าจอไว้นานหน่อยนะคะ เลขตารางจับเอาเลยนะคะ งวดก่อนนี้แตกหกตัวนะคะ แตกหกตัวเกือบทุกงวดเลยนะคะ มีงวดงวดที่แอดสับสนนั่นแหละค่ะ งวดนั้นนะไม่เข้า <laughs> อยู่ดีบว่าดีเปลี่ยนสูตรพังพังทั้งกระดานเลยนะคะ เปลี่ยนสูตรนะคะ พังทั้งกระดานเลยค่ะ เอานี่นะคะสี่ศูนย์เจ็ดสามหนึ่งห้าหกสองค่ะอ่าแคปเลยนะคะ เอาไปจึ้งกันนะคะ โอ้ย สวยเถอะสามหนึ่งห้าวะเฮ้ยสี่สี่หกสองเลขรัฐบาลไทย เลขรัฐบาลไทยออกอะไรคะสี่หกสองนะคะ แต่ตารางไม่มีเก้าถ้าเก้ามาตายค่ะ ถ้าแปดมาตายค่ะบ่มีเก้ามีแปดเลยข่อยค่ะ แล้วแล้วเลขมันก็ขึ้นสูงซะด้วยนะคะ เลขเอ่อเนี่ยแปดมันก็เดินอยู่เด้วันนี้นะคะ แต่ว่ามีเจ็ดอยู่เด้เอานี่นะคะมาดูนะคะนี่นะคะ สถิติเม็ดเดียวนะคะ สถิติเม็ดเดียวเดินแล้วเดินแล้วนะคะกำลังจะเดินต่อนะคะ ให้ไปที่ห้านะคะ งบน้อยเม็ดเดียวนะคะ งบน้อยให้ไปที่ห้าสี่ห้าห้านะคะสี่ห้าหกแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดนะคะ จะมาตัวไหนเนาะนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้เป็นตัวใหญ่หน่อยนะคะ บนล่างไปกับสายวิ่งสายลูดนะคะห้าจะมาไหมนะคะ เลขอารมณ์ดีสี่กับห้านี่แหละอู้แต่ว่าสี่มาแรงค่ะจ้ะสี่ดำนำโด่งเลยนะคะสี่กับหนึ่งนะคะห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ งบน้อยให้ไปที่ห้าสี่ห้าห้านะคะสี่ห้าหกนะคะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูคลิปเนาะเพิ่นเฮ็ดงานค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี จะทำงานเนาะตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนนู่นแหละถึงได้มาดูนะคะแอดก็ปล่อยก่อนนะคะ ถ้าใครว่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะแอดลงเรื่อยๆเลยนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางถ้าแนวทางหลานมาก็จะรีบลงให้นะคะ ลงให้ก็คงจะเป็นตอนเช้าเลยค่ะ เพราะว่าคืนนี้คงไม่ได้ลงแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะ เพราะว่าแอดจะลงคลิปเออเล่นทั้งวันก่อนนะคะเล่นทั้งวันก่อนที่จะมาลงคลิปนี้นะคะ เออคลิป ลาวพัฒนาของเรานะคะเอามาดูหลักร้อยนะคะหลักร้อยของแอดนะคะหลักร้อยของหลานงวดก่อนนี้หลุดไปนะคะหลักร้อยนี่สถิติหลักร้อยเลยนะคะท่านที่ถามหาเด่นล่างนะคะ แอดใช้ตัวนี้เป็นเด่นล่างเลยค่ะแอดใช้ตัวนี้เป็นเด่นล่างเลยนะคะนี่นะคะทุกคนเห็นไหมห้าหกนะคะห้าหกนะคะนี่ห้าหกเนาะ ห้าหกนะคะอันนี้ก็สองสองนะคะอันนี้มันจะกอดคอกันมาเองไหมอันนี้มันกอดคอกันมาเองนะคะห้าหกค่ะเห็นไหมเนี่ยห้าหกนะคะกอดคอกันมาเองเลยนะคะทุกคน เอานี่หลักร้อยของเรานะคะหลักร้อยของเราชุดเต็มงวดนี้ให้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะซึ่งนะคะชุดตัดของเรานะคะชุดตัดของเราให้ไปที่หนึ่งตัดนะคะแอดตัดได้แล้วนะคะร้อยชุดตัดก็เยอะยังเยอะอยู่นะคะขนาดเอามาตัดแล้วนะคะหนึ่งสองสี่ห้าหกนะคะตัดแล้วได้หนึ่งสองสี่ห้าหกนะคะซึ่งสี่เราติดดับเนาะสี่ติดดับเอาพินิจพิจารณากันดูนะคะมันก็ชนเด่นนะคะดับชนเด่นก็เลือกเด่นค่ะอ่าลองดูเด้อหนึ่งสองสี่ห้าหกท่านที่รอไอ้นี่อยู่นะคะเด่นแอดนะคะตรงตรงนี้นะคะเรายังไม่ได้เน้นให้นะคะรอชุดเน้นนะคะรอชุดเน้นก่อนนะคะเดี๋ยวแอดรอดูของหลานก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ แต่มันมีอีกสูตรหนึ่งอยู่นะคะน่าเอามาตัดมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าของหลานจะมาตัวไหนนะคะไม่แน่แอดอาจจะใช้สูตรนั้นตัดนะคะ อาจจะใช้สูตรนั้นตัดนะคะแต่ว่าเลขสวยเหลือเกินนะคะ หนึ่งสองสี่ห้า หกนะคะหนึ่งสองสี่ห้าหกโอ้แต่ว่าเลขสวยเด้แต่ว่ามันจะสวยกับเราไหมล่ะคะลาวพัฒนานะคะเพราะว่าหลักร้อยก็เดินสูงสูงนะคะวันศุกร์ สี่ห้าเจ็ดไปนู่นหนูศูนย์ไปนู่นหนูเจ็ดไม่มีเลยนะคะเจ็ดแอดไม่มีเลยตายโบบาท เอารอดูของเจ้าแม่นะคะ เอาแคปแล้วบอกนี่นะคะสถิติหลักร้อยสถิติเด่นล่างแอดเลยนะคะตัวนี้เป็นเด่นล่างนะคะเป็นสถิติเด่นล่างนะคะพอเราได้หลักร้อยแล้วนะคะเราได้หลักร้อยแล้วเราก็จะมาจับสองตัวล่างนะคะสองตัวล่าง เอฟ ซี เอาไปตัดเองก่อนได้เลยนะคะเอาไปตัดเองก่อนได้เลยนะคะ เอาไปตัดเองก่อนได้เลยเนาะนี่นะคะทุกคนนี่สี่มันดับเนาะสี่มันดับนะคะแอดก็ติ๊กไว้แล้วนะคะ มันก็จะได้นะคะสิบล่างนะคะสิบล่างเนาะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่วยล่างนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะซึ่งเลขต่ำมากเลยนะคะล่างแอดนะคะ หวยงวดก่อนก็เข้าสองสองได้แต่ว่าแต้มหลุดนะคะแต้มสองสองบวกสองบวกสองเป็นสี่เนาะแต้มสี่หลุดนะคะแต้มสี่อ่ะมาดูตัวจับคู่นะคะจับคู่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หกนะคะสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หกนะคะห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หกนี่คือชุด โอ้ชุดล่างของเราไม่มีเลขสูงค่ะ ขึ้นไปได้แค่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเท่านั้นเลยนะคะชุดล่างของเราไม่มีเลขสูงเลยนะคะทุกคนถ้ามาสูงนี่ตายก่อนพวกเลยค่ะชุดล่างนะคะเอาลองดูเด้อค่ะมันก็เข้ามาได้จันทร์ก็เข้าพุธก็เข้านะคะจันทร์ก็เข้าตรงๆนะคะพุธพุธก็เข้าสองสองแล้วก็ตรงๆมันก็ตรงๆอยู่แล้วนะคะสองสองนะคะอันนี้ก็รอแต้มหลานนะคะ มามาเบิ้ลนะคะแต้มสี่นะคะแต้มสี่ไม่ได้นะคะอ่ะตรงๆแล้วอ่ะรอชุดตัดก่อนนะคะอันนี้เราตัดออกไปแล้วนะคะตัวหนึ่งนะคะหรืออาจจะมาเป็นตัวกลับก็ได้นะคะ อาจจะมาเป็นตัวกลับนะคะเดี๋ยวเราก็หาตัวตัดอีกนะคะตัดอีก เอฟ ซี เอาไปตัดเองได้เลยนะคะ เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี มีตัวตัดนะคะ ห่วยไม่น่าพลาดนะชุดล่างของเรานะคะช่วงนี้เดินดีค่ะ แต่ชุดบนนี่ไม่หลุดแน่นอนนะคะ หลุดจังใดคนสิเอาสามตัวอยู่เนาะ ห่วยชุดบนนี่สำคัญนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราได้สามตัวตรงนะคะ เอานี่แคปแล้วบอกอ่ารอ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะแม่แม่แคปบ่เป็นเพิ่นจดบ่ทันอ่ะแม่แม่จดไว้ไว้ <laughs> อ่ะไม่ใช่สี่สี่จะมาซะบ่ค่ะ มันสิดับอยู่บัวอันตรายค่ะสี่เด่นมากเลยนะคะเด่นทั้งบนเด่นทั้งล่างเลยนะคะเด่นแต่ว่ามันจะดังหรือเปล่านะคะถ้าเลขดังก็หวาย หวยสี่คือสวยเถอะ มักน้ำอยู่ มีใครเด่นสี่ไหมนะคะแอดก็ชนอาจารย์ปัญญาได้สี่ห้านะคะสูตรดั้งเดิมนะ สูตรดั้งเดิมชนสี่ห้านะคะเอามาดูชุดบนนะคะมาดูชุดบนนะคะอ่ะชุดบนจะมีเลขสูงหน่อยนะคะมาดูชุดบนนะคะชุดบนชุดเต็มของเรานะคะสิบนะคะสิบบนนะคะสองตัวบนเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะหน่วยบนนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะนี่คือหลักหน่วยบนของแอดนะคะจะมาเป็นคู่โต๊ดอีกไหมจะมาตัวกลับอีกไหมนะคะพอแอดสลับตำแหน่งมันก็กระโดดไปเอ่อพอแอดเออเห็นมันเดินหน่วยหน่วยแบบว่าเห็นมันไอหลักหน่วยที่เคยให้มันไปเดินสิบดีๆนะคะพอแอดก็เลยลองสลับอย่างเงี้ยถ้าแอดสมสมมุติแอดลองสลับอย่างเงี้ยมันก็จะ มันก็สลับตามค่ะสูตรมันก็สลับตามนะคะแอดก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะคะปักหลักปักหลักไม่ได้ค่ะ บางทีอาจมาตัวกลับก็ได้นะคะทุกคนบางทีอาจมาตัวกลับมาตัวกลับบ่อยนะคะสูตรนี้นะคะปักหลักไม่ได้นะคะแต่ว่าเข้าไหมเข้านะคะหวยเข้ามา สามสี่ งวดเลยเด้สูตรนี้ถ้าแอดไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสูตรตอนงวดเจ็ดแปดนั่นก็จะได้เจ็ดแปดด้วยนะคะก็ตัดกันเอานะคะตัดกันไปก่อนละค่ะทุกคนนะคะ จับคู่นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ จับคู่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็จะได้ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า นะคะ ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า นะคะ หวยเบิ้ลหวยหามแน่นอนนะคะ มาสไตล์นี้หวยเบิ้ลหวยหามแน่นอนค่ะ แต้มบนของแอดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เออ ในเมื่อมันอยากหลุดดีนักนะคะสีใส่เจ็ดโตเลยบาทงวดก่อนนี่เข้าหก หกศูนย์ตัวกลับนะคะ แต้มหลุดนะคะ ดับก็หลุดเช่นเดียวกันนะคะ ดับหน่วยบนเห็นบอลสองหนึ่งนะคะ จะเอาอยู่ไหมนะคะ ดับสิบบนนะคะ ห้า หก ห้า นะคะ หรือจะดับทั้งพวงอีกนะคะ ระวังหน่อยนะคะ เลขดับถ้าดับแล้วมันจะได้แอดกลัวมันมันดับติดต่อกันนะคะ ห่วยไม่ใช่เลขรัฐบาลไทยจะมาบอกทุกคนนี่นะคะ เลขรัฐบาลไทยทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะห่วยเลขรัฐบาลไทยมาแล้วมั้งนี่ นี่นะคะ เลขรัฐบาลไทยน่าติดไว้นะคะสี่หกใช่ไหมคะสี่หกสี่เก้านี่มีตัวกลับด้วยนะคะ มีตัวกลับด้วย หวยเลขรัฐบาลไทยนี่มาละเด้งวดก่อนนี้ยังไม่มีเลยมีไหมงวดก่อนแอดไม่เห็นนะ เลขรัฐบาลไทยมาบนแล้วนี่นี่เห็นบ่สี่หกนี่ว้ายบ่บ่แม่นสิมางวดนี้บ่ค่ะ สี่หกนะคะ อันนี้ก็ชุดสามตัวบนชุดเน้นค่ะ ไปไม่ได้ <laughs> มีแต่ทำแต้มไว้นะคะแล้วหลักร้อยมารอไว้ไปบ่ได้ค่ะ จออยู่จังสีละค่ะ การจราจรติดขัดนะคะ เออ การจราจรเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ทุกคนสองงวดแล้วนะคะอ่า รอนะคะ รอก่อนค่ะ ของดีของดี เออทาไปสักก่อนในใจเย็นๆคือน้ำต้มไก่นี่ค่ะ ฟดออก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  เอามาดูปักหลักล่างสี่ตัว เอ้ย ปักหลักสี่ตัวนะคะ ปักหลักจับสี่ตัวนะคะ งวดก่อนนี้เข้าโต๊ดนะคะ สองสองหกศูนย์นะคะ เอามาดูนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หลักพันหลักร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หลักสิบบนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ มาดูชุดสี่ตัวแอดจับนะคะ เบิ้ลหามเลยนะคะ ทุกคน หามค่ะ ได้หามค่ะ โอ้ย สอง สาม สอง คือถือใจอีซอยเถอะเนาะว่าติ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า นะคะ สอง สาม สอง หก นะคะ สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ ห้า สี่ แปด นะคะ เอ่อ ห้า หก ห้า เก้า นะคะ อ่า มาอย่างนี้นะคะ มาสไตล์อย่างนี้นะคะ เบิ้ลหามแน่นอนนะคะ เบิ้ลหามอีกงวดหรือเปล่านะคะ วันศุกร์หรือจะเป็นตองไปเลยนะคะ เอาเห็นจับได้ทีไรมาอย่างนี้ทุกทีเลยนะคะ อาจจะหวยบ่แม่นสิแตกสี่ตัวอยู่บ่เลขคืองามแท้ค่ะ สวยได้นี่ สวยงามพระรามแปดเลยนะคะ อันนี้ก็คือห้าหกห้าเก้าหวยห้าหกห้าเก้าก็สวยนะคะ ห้าหกห้าเก้าเดี๋ยว ไอ้ไอ้นี่ก็สวยนะคะนี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สองหนึ่งสองสี่โอ้ยสองสามสองหกทั้งใจนะคะ คือสวยเถอะสองสามสองหกนะคะ จับนะคะ เอามาดูนะคะ อันนี้นะคะของเรานะคะเมดระเบิดเฮ้ยเอาขึ้นหน่อยเถอะ นี่นะคะ เด่นนะคะ เด่นนะคะ งวดก่อนก็เข้าเด่นหลักหน่วยหลักสิบนะคะ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะหกนะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่สองสองสองนะคะ เอ่อบนนะคะ บนของเราศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ งวดก่อนเข้าไปที่ศูนย์นะคะ งวดก่อนเข้าไปที่ศูนย์นะคะสองศูนย์หกเข้าหลักสิบนะคะ เข้าหลักสิบเข้าหลักร้อยค่ะ เข้าหลักสิบเข้าหลักร้อยนะคะ เด่นบนนี่นะคะ เอาไว้รอ เอาไว้รอของหลานนะคะ เอาไว้รอของหลานนะคะ เดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวทำให้นะคะทำให้ดูนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ของดีต้องถาก่อนเลยเฮ้ย <laughs> ของดีต้องถาซะก่อนค่ะ โอ้ยแอดกระถาคือกันค่ะอ่ะปกติชุดสรุปนี่คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วมีสองวันแล้วนะคะ น้ำท่วมมันตายหรือบ่จัก เอาดีนะคะหกนะคะหกนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะแปดเก้าเก้าแปดนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ รวมดับเลยนะคะ นี่เป็นสูตรรวมดับนะคะ เหมือนแอดลืมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้นะคะหกคู่บนนะคะหกคู่บนหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นหกคู่ล่าง อันนี้เป็นหกคู่บนนะคะหกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหกแปดเจ็ดเจ็ดแปดอู้เลขสวยจังเลยค่ะ ทุกคนมันสีดับอยู่อยู่บ่เอาลองดูเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ ทุกคนถ้าถ้าชอบก็อัดโหลดค่ะอาดับสิบบนนะคะห้าหกนะคะ ขอให้เอาอยู่นะคะ ดับหน่วยบนนะคะสองหนึ่งนะคะ ดับหลักร้อยนะคะแปดสี่นะคะ ดับล่าง เอฟ ซี นะคะหกนะคะ ดับเอ่อสิบล่างแปดนะคะ โอ้มีแต่เลขคู่ทั้งนั้นเลยเนาะดับสิบล่าง ดับหลักร้อยเอาบ่แม่นแปดดับขาดแล้วบ่คะล่างหวยแมนบ่ล่ะบ่แม่นสิไปตัว เอฟ ซี เพิ่นได้เอานี่นี่ดับหลักร้อยก็แปดนะคะ สูตรเก่ามันให้แปดเนาะดับหลักสิบล่างก็แปดนะคะ เอามัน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 อันเดียวกัน ถ้ามันดับอยู่นี่แสดงว่าล่างไม่มีแปดเลยได้นี่อาสมมุตินะคะ สมมุตินะคะ แต่ว่าถ้าของใครนะคะ ถ้าของใครแบบว่าโอ้คอยเด่นแปดเอาอัดเลยจ้ะเอามีสองทางแค่นั้นคือมาเต็มๆนะคะ แล้วก็ดับแนวนะคะ ทุกคนเอามีสองอย่างอีลีก็วัดดวงวัดใจกันไปนะคะ เพราะว่าถ้ามันมาแล้วเราก็จะพลาดโอกาสนะคะ แต่ว่าสูตรมันให้แบบนี้ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ถ้าไอ้นี่ก็จัดโหลดจ้ะเอานี่แคปแล้วบ่ค่ะเมิดแล้วบ่เฮ้ยอ้าวเมิดละค่ะ ทุกคนเอาขึ้นหน่อยเถอะอ่าหมดแล้วนะคะหมดแล้วหมดแล้วค่ะสูตรตารางนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจากสูตรตารางนะคะ แล้วก็มีสองคู่บนสองคู่ล่างนะคะ หมดแล้วนะคะ นี่ก็ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนอาจารย์ปัญญาค่ะอ่ะเดี๋ยวรอเจ้าแม่มาค่ะ รอเจ้าแม่มาเราจะได้ลงให้อีกรอบนะคะ ใครว่างๆนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังกันเด้อค่ะ มากดไลค์กดแชร์นะคะ มาหมานมาเฮงมาปังร่วมกันนะคะ นางก็เรียนอยู่ค่ะ นางก็เรียนอยู่โอ้ยอย่าว่าให้นางเถอะปกตินางก็ให้ไวนะคะ ปกติก็ให้ไวค่ะ ให้ไวเลยนะคะ เอานี่นะคะ ชอบจัดคัดผ่าน อันนี้สำหรับท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อ หรือมอบน้ำใจให้อาจารย์ปัญญาหรือมอบให้หลานค่ะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนมานะคะ เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกัน ขอให้ปังทุกตัวนะคะ ขอให้สามตัวแตกอีกนะคะสามตัวแตกรอของเจ้าแม่มานะคะแอดกับสีเห็ดสามตัวคือกันเนาะสามตัวไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังไม่มีตัวตัดนะคะ กลัวเอาของตัวเองตัดแล้วตายค่ะ กลัวเอาของตัวเองตัดนะคะ ตัวเด่นบนตัดแล้วตายนะคะ รอรอเด่นบนหลานมาตัดเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ